สบายดีพี่น้อง พ้อๆกับซ่องเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง มาดูกันพี่น้อง น้องนุ่นเพิ่นเฮ็ดกินหยังน้อ น้องนุ่นเฮ็ดหยังน้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดหยังกินแหม
สิเฮ็ดน้ำมันน้ำขี้เมี่ยง
น้ำขี้เมี่ยงกันเองพี่น้อง เบิ่งมีหยังแน่ ตอนนี้ตำแจ่วพงบ่
แม่
แล้วก็ใส่หยังลงไปนะ
หนูเกิดมาติว
แล้วที่มือจับๆหั่นเด้
อันนี้ก็
หมักมี่หมักมี่นั่นเองพี่น้อง
มามี่
มีบ่ผางมันไหมใช่เบิ่ง โอ้มีอยู่มีอยู่ น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง แต่ก้อนน่ะเขาเจ้าต้มน้ำขี้เหล้าจ้ะพี่น้องแล้วมาเฮ็ดน้ำขี้เมี่ยงประมาณนี้แหละ แต่อันนี้นะเอาน้ำส้มผักจ้ะพี่น้อง น้ำส้มผักที่แม่เฮ็ดนั่นไหม แต่สิมาเฮ็ดเป็นน้ำขี้เหล้าน้ำขี้เมี่ยงพี่น้อง พี่น้องเคยกินบ่ น้องนุ่นเพิ่นอยากเฮ็ดให้อ้ายเป้กินไหมปีของแรก ปีแรกน่ะสิได้กินน้ำขี้เมี่ยงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเอาน้ำส้มผักแล้วมาเฮ็ดช่วงนี้ ตอนนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่จ้ะพี่น้อง เป็นยุคสมัยใหม่แล้วอาจสิบ่มีน้ำขี้เหล้าน้ำขี้เมี่ยงเลยเอาน้ำส้มผักมาเฮ็ดกิน มีหอมพร้อมบ่ ใส่ลงไปก็มีหอมพร้อมจ้ะพี่น้องนี่ มันยังเนาะนี่นะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดจ้ะพี่น้อง ตามสิดูน้องนุ่นเพิ่นสิเฮ็ดสิแซ่บบ่น้อ แซ่บแน่นอนว่ะน้อง <laughs> มาเบิ่งนำกันแซ่บบ่แซ่บกับพี่น้อง ตอนนี้น้องนุ่นเพิ่นก็ตำสำเร็จแล้วจ้ะพี่น้องปรุงแบบใดน้องนุ่น ตอนนี้น้องนุ่นก็สิปรุงจ้ะพี่น้อง โรยลงไป ใส่อันไหนก่อนนี่เอง นี่คือตำมักมี่จ้ะพี่น้องป่นใส่กัน แล้วก็ใส่หอมจ้ะพี่น้อง ใส่หอมลงไป แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเอง แล้วก็ขลุ่น ขลุ่นเข้ากันแล้วกินได้ นี่แหละ ง่ายๆจ้ะพี่น้อง วิธีเฮ็ดอ๋อคือหอมใช่ไหม
หอมข้าวโพด
วิธีเฮ็ด ขี้เมี่ยงจ้ะพี่น้องเอาน้ำส้มผักนั่นเองมาเฮ็ด สำเร็จเสียดายแต่บ่มีข้าวลายเนาะน้ำข้าวแบบว่าเม็ดข้าวที่เราใส่กับส้มผักเนาะ
ก็ได้เขาไม่เชื่อ
จะคือมีเซอร์
เขายิ้มอ่ะ
ป้าคนละแซ่บสูตรน้ำข้าวเห็นไหมข้าวที่เอาใส่กับส้มผักแซ่บแซ่บ สีเมืองไม้ด้วย เป็นจังไร ซิมเออแซ่บบ่
เชฟ
แซ่บแล้วเนาะตัวเองเอ็ดด้วย <laughs> ตอนนี้ก็สิเอาไปกินจ้ะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
นี่จ้าพี่น้องสำเร็จแล้วจ้าเอาสิว่ามที่หมดไหม เอาลงมือกินเลยน้องนุ่นน้องดอนแล้วก็หลานพาดี ซี่ไอ้น้องจ้าพี่น้อง กินกินกิน ปีแรกสิได้กินไหม ถ้านุ่นนะบ่ใส่เม็ดข้าว ต่ำใส่กับ มักมี่จ้ะพี่น้องมักมี่กับผางมันไหม ส้ม ใครบอกเขาเจ้าต้มน้ำขี้เหล้ามันแบบนิดนึงนะ อันนี้เป็นน้ำส้มผักจ้ะพี่น้องมันสิเป็นเปรี้ยวๆส้มๆไหม เขาว่าเป็นน้ำขี้เหล้านะ มันน่าจะกินเหล้าน้อยนึงแล้วก็ ส้มๆกิน แซ่บพี่น้องแบบนั้นนะอันนี้เป็นน้ำส้มผักเรามาเฮ็ดน้ำขี้เมี่ยงไหม จะเปล่ายูเสือดอน พังมามี
ดูนะเขาปะตา
โอ้หนาวลงตานี่บ่ สีด่างขนาด เย้า ห้องแม่มากินน้ำเลยแม่จุนี่ก็ได้
มาแล้วแม่
มาแม่มา
กินเพลิง
ขี้เมง
เออ
น้องนุ่นเฮ็ดอย่ามาดิ
ปิตาละแซ่บเนาะ
ลองเบิ้งอย่ามานุ่นอย่ามาอย่ามาแม่นั่ง
จะแซ่บพอดี
มาพี่น้องี
สบายด พ่อแม่พี่น้องกินน้ำกันเด้อ
กินน้ำขี้เมง กินน้ำขี้เมง
น้ำกัน
น้ำส้มผัก
น้ำส้มผักและเอ็ดน้ำขี้เหล้า
เมื่อคุณแม่
แซ่บลีเท่านี้
แซ่บบ่
บื้อนี้ไม่น่าเก็บผักขั้นอีแล้วก็มันเป็น มันส้มแล้วก็ เอาเข้าแล้วก็เอ็ดน้ำส้ม ขี้เหล้าแล้วก็กินแซ่บ
มีลายแห้งแซ่บ
อันนี้มามี่ที่น้อยไหมเอ้ย
น่ะ
เจ้าก็เห็ดลายๆเห็ดส้มผักแล้วก็เอาน้ำมันจงไว้เต็มขันบาทแล้วก็ เด็กน้อยเขาเอามาแล้วก็เอ็ดให้เขากินแล้วก็มือบาทแล้วก็ว่าแม่ก็ให้กินแต่น้ำส้มผัก
โอ้ยพ่อแม่ก็หนาจะว่าอยู่ดอก
อ้าวเด็กน้อยเขาเอ็ดเบิ่งกินเขาก็กิน
ขนมจะไข่เลย ว่าน้ำส้มผักเฮ็ดน้ำขี้เหล้าให้เขากิน
อย่าพูดได้พี่น้องเอ้ย กินมาดิ
แซ่บอะไรจ้ะ
แซ่บ
คนใช้ไม้ตะกี้นะคะต้มเหล้าเขาเอ็ดแนวนี้กิน
แม่นบ่แม่ แต่ก่อนเนาะ จนลาดบ้านนู้นหย่างมักต้มน้ำขี้เหล้าเนาะ
มันอย่างเขายังเอ็ดของมึง
แม่นบ่
เขาเอ็ดหาอัน
ก็ไม่ได้ทำ
แต่ก่อนนะขนาดไส้ขาบบ่
เขาก็เอ็ดตรงนั้น
เอ็นขนาดไส้ขาบมันได้
เอ็ดหายแล้วกะ ได้เงินตังเงินมือดิ ว่าหันตังเงินตัว
มันจะอย่างมาด้วยนะ
ก็ออกทางตื้อนะแล้วก็ได้เงินแล้วก็ไปชื่อเล็กตะปูแล้วก็ชื่อบะหลอง
บ่
หายอันเหล้านะ
แม่ว่าพูดเรื่องเฮ็ดน้ำขี้เหล้าอะได้พี่น้อง
<laughs>
เฮือนเขาปูย่องเนาะตะกี้อยู่นั่นบ่เขาเอ็ดแม่นบ่แม่
อะไร
คือว่าเขาเห็นเขาเอ็ดคือเฮือนเขาปูย่องนะเอ็ดน้ำขี้เหล้าน้ำขี้เมงนะ
อาตึงโฮขนาดจะขำนะขาต้ม
ติโหเนาะ
ทางนั่นเป็น
เบิ่งมาดอนกับหมายเลยนะ ที่เจ้าบ่ละคันไดนะมันก็ขึ้นมาได้ ตามมันแล้ว
น่ะก็จะมาหาเลยแมวนะมุงมันนะ
ตามมันแล้วแมวก็พูดละมันกินอิ่มแล้วไปนอน ฮ้อนจ้ะพี่น้องมันแต่ไข่แต่หล่ม
เอ็ดจำนี่พอดีแซ่บพอดีกิน
เอ็ดลายกินไม่หมดเนาะแม่เนาะ
เวลาก็กินไม่หมดแล้วก็มันก็ได้แซ่บแน่ มาเด้อเท่าเอ้ย
พ่อบ่ พ่อมาบ่
เออ ห้องว่าแม่ดีห้องปะตา
ส้มเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง เป็นได้เด้อดี
ต้องตะแหลงที่อย่างเก็บขึ้นมาอีกหมดเลย
แม่นส้มพักเมื่อ
คงมันอันนั้น
เอ็ดไว้กินจ้ำแจ่วจ้ะพี่น้องแซ่บอาหารอยู่บ้านนายบ้านนากินส้มพัก
หวานนี่ก็
เห็ดส้มพักไว้กินกับแจ่วจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บ
แก้วก็กินมื้อนี้กินได้ช่องมือมันส้มแล้วก็ไม่รู้กิน
ตำไม้เนาะแม่เนาะ
แล้วก็คั่นไหม
น้ำขี้เม้งพ่อขึ้นมาไหม
<laughs> น้ำชมพักเอ็ดน้ำขี้เหล้าจะมากินเบิ้งเชมาแช
น้ำขี้เม้งน้ำขี้เหล้าจากอันเลยกันแน่ น้ำส้มพักแล้วมาว่าเป็นน้ำขี้เม้งน้ำขี้เหล้าเพราะว่า หลายปีแล้วหมามันไม่ได้เคยกินนะแม่เนาะ ตั้งแต่ คนยังน้อย
ไอ้ก็นายอุ่นใจเจ้าเอ็ด พอไปแล้วก็เพิ่นเอ็ด เออกินแม่มาเอามือน้ำมันเอาขั้นส้มพักแล้วก็เอาน้ำมันมาเอ็ดน้ำขี้เหล้า ตะกี้ชื่อหาวต้มเหล้าชื่อหาว
พ่ออย่าไปย่อมันครบเป็นว่อ
เอาน้ำขี้เหล้านั่นเอ็ด แล้วเอาตู้ก็กิน เงินเสพ
ไอ้นี่นะ
มันนี่ก็ตู้ก็
ฮะ
เป็ดน้อยจะได้ลอยแล้ว
เป็ดป่ะ
มานี่แหละโยมา
มา
มาหน่อยนี่โย
ดอนแล้วไปเอง
จะจอย
จะไม่กินป่ะพ่อ
บ่
บ่ยาไม่จะกินแล้วก็ได้
แล้วก็ตัวก็กินเบิ่งแล้วกินเบิ่งบัดนี้เบิ่งคนจะคั่นผัก
อย่าเพิ่งนะไม่เออมันครบ
ส้ม คั่นส้มผักแล้วก็มาก่อให้แหละ
มีเบิร์ดจ้ะพี่น้องไม่ดีอยู่หนึ่งอ่ะ
นางนุ่นนางด้านก็ยังได้
อย่างไรล่ะ
<laughs> เอิ้นก็ยังได้เอ็ด
คอยมักกินมัน
พี่เลยเอ็ดก่อนเรื่องเอ็ดเนี่ย
แม่เอ็ดคอยเห็นแม่เอ็ดอะไร
แม่เอ็ดก่อนเนาะ ไป
มาเยอะ
ว่านี้แหละเอ็ดในใจว่าเอ็ดแล้วก็บัดนั้นค่อยมาแล้วก็เอ็ดแล้วก็นางนุ่นมาออกมาแม่เจ้าเอ็ดเตอร์อันนี้
มันสิอันนั้นไหม
คอยมักกินมัน ปีกายคอยยังกิน
สมบอกชัวเอ้าดอนไปขึ้นโคกมามี่มันเยอะเอ็ดเปอร์เดย์ขึ้นโคกมามี่จากเพิ่มมาต่ำเชื่อ
คอยแอ
เจ้าไปปล่อย
นี่
เอวมันไปเอา
หัวกัน
บอ
เจ้าไปปล่อยขวายนะ
อะไรควาย
บางคนก็ไม่มักแบบนี้
ควายพูดอยู่เฉย
ถ้าไม่มักกินบางคน
บ้า
จะพูดให้เหรอ
พูดอุ้มมา
เนี่ยที่เหลือฉันปล่อยนะจะพูด
อะไรเพื่อมันไปเองมันโดยลาย
ตักเละตัวไม่ผูกมันเฮาโฮมเองมันบอก
มันส้มพี่แต่มันส้มมันนะพี่น้อง
ชมแล้วคันเอตหวานนี่พอดี
พูดแน่ไปสู้กับพูดแน่
นั่นละ
ไปสู้กับพูดแน่ก็ลงมาสิ
พี่น้องมาที่นี่เป้กาเสียมลาพระเจ้าสมิแล้วจ้าพี่น้องเป้ก็ขอบมกขอบใจทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่บอกข้ามโฆษณาให้เป้แล้วจ้าพี่น้องสำบายด
สีบายดี
สบายดี
สบายดี
หลุดเพื่อเหลือเฮา
ตอนแรกนี่สิป่ายชายลงโซนปลูกต้นมักเตะมักเพชรบอกว่าเพื่อดิ ไปจะไปข้อต้นมักเตะนำข้าวมาปลูกว่าแม่ต้นมักเพชร
เช้านี้เขาไปช่วงมาแต่งแล้วก็เพิ่นว่ามาเอาแม่หมอเอ้ยเบมาติ๋วในมือปู
บ่
บอก
ต้นมักพริกนั่นเองพี่น้อง
ไม่หลัดการ
เขาเจ้าใกล้เทงแล้วไหมให้ไปเอามาปลูกจ้ะพี่น้องปลูกก็ดีคือกันเพราะว่าได้ไส้ได้กินเองมักเพชรนั่นก็ได้พี่น้อง
บอก
เออกระต่ายกระต่ายเพื่อน
เฮ้ย เจ้าเพิ่นให้ไปเล่นกระต่ายเพิ่นเงาย่านนะ
เฮ้ย